หนูชอบกินไข่อะไรวะ
ฟางไม่กินเหรอไม่รู้อ่อนเนี่ย
ฟางไม่กินละคะ
ไข่เจียวเหรอ
ฟางมาแม่ฟางข้าวกำก็มีเนี่ยมามากินพร้อมกันเนี่ย
จ้า
ไม่ปังแบบก็กินที่หลังเลยค่ะ
มาแม่บอกกินเปล่า
อืม
แม่
เอา
หนูชอบกินไข่เจียว
จ้ากินเลยจ้ะ
มันไข่เจียวก็กิน
แม่
มาเด้อ
เอาข้าวเด้อลูก
ยายสกาย
ยายสกาย
คะอ่ะ
น่าจะเป็นของกายสกาย
จ้ะ
มากินของทอง
ปลาเขากัด
อืม ข้าวกำนิดหน่อย
นั่นนี่ขาวขาว
อืม
จ้ะ
เขาสวด
หนึ่งลายดิ
เอามาไว้คุณก็ได้เขา
จ้ะหนึ่งลาย
มีแต่หมาลูกเดียว มีแต่หมาลูก
ที่แต่
อร่อย
ธรรมชาติมันนะ
อืมเขาเขาหมา อืม
พูดอะไรเด้อ แซ่บเจียวนะกันญาติเดียว จอย เอาข่อยเด้อเจียวแบ่งข่อยเด้อ ไปแบ่งเพิ่น มันว่าเลย
ตอนค่ำไงเมื่อคืน ตอนค่ำเมื่อคืนตีลูก จะเลือดออก
ใคร ใคร
ก็ไม่สอน
ตีแต่เล่นว่ามันดื้อ
อืม ถ้าไหน
พักติ้ว
อืม
กินกับกินกับเด็กงาม
มาติ้วติ้ว
ก็มักอยู่นี่บ่
จ้าเด็กต้นหนึ่งนะงามจ้ะ
อืม
กินกับก้อยกับลาบ
อืมอัน
แกงใส่เห็ดนะ
เมื่อหลังซื้อมาเอา
จ้ะ
แกงเยอะหน่ะ
จ้ะ นั่นดกเอาเนี่ย
ว่า
ตอนยังเด็กหนูชอบกินผักอันนี้แหละ มันมีประโยชน์
อืม
แต่ไม่น้ำดังน้ำดัง
โอ้ยใส่บุ
หนูรอแม่อ้อมมาอยู่
อืมทำไมอืม
จ้ะ
แค่รอ
เราเขา
ตอนสุดท้ายบ้าง
อร่อย อร่อยมากมาก
จ้า อร่อยก็กินค่ะ ข้าวด้วย
หนูก็กินข้าวแล้ว
อืม ลืมเอาน้ำก็กินข้าว
แม่หนูหิวน้ำ
กินข้าวอ่ะเอาน้ำผ่าลงด้วย
หนู แม่หนูหิวน้ำไม่ไหว
อืมหัวเขากิน
นั่นเดี๋ยวไปเอากุ้งใส่ก็นี่เหรอน้องยังบอก
จ้ะเอาคุบ่จะอยู่หน้า
เวลาเบ้หนูอ่ะที่มาดามเคยผ่านอ่ะ
บอก
เอาจักรยานไป
อืม
แม่ค่ะ
กินข้าว
ไม่ใคร
เออมากินข้าว
ไม่ใคร
แม่
น้อง
อืม
แม่
พิษกันเมื่อคืนกันกันเนี่ยบ้าบ้าบ้าเนี่ย
บายบายหนูคอแห้งแล้ว
โอ้ยหนอ
แม่หนูอยากกินน้ำบายบายหนูคอแห้งแล้ว
อืม
ลืมตักด้วยตัวเอง
อืม เรียกเรียกเสื้อแจ็คกะติ๊กอ่ะน้ำ ก็คน
ไข่ดาวเจอติด
นี่เขาเรียกไข่เจียว
มาดามทำอร่อยมาก
อร่อยไหมอืม กินเยอะๆอืมมาแล้ว
ไปหาอัน มันไม่ได้
อืม
มันตั้งหลาย
ว่า
วันนี้แหละ
มาดามจะเอาไหม
เอา คุไปใส่ก่อน
อืม
มาดามจะเอาไหม
ก็ไปหาชมพู่มันบอก
จ้ะหาชมพู่
อืมก็ไม่ได้พี่น้อง
ไม่ได้
แม่หนูก็เคยไป ไปเก็บเห็ดทางครูแต่เคย เห็น อันแบบหน้าดำข้างหนึ่ง
บักหน้าดำคือใคร
แบบหน้าดำมันอยู่อ่างสี่
ฮะ
แบบหน้าดำมันอยู่อ่างสี่
บักหน้าดำอยู่อ่างคนหรืออะไร คนหรือหมาบักหน้าดำเนี่ย
มันจะหน้าดำข้าง
ไม่เป็นคนหรือเป็นหมา
มันเป็นคนแต่ว่า
อ๋อ
หน้ามันดำข้างหนึ่ง
อ๋อ
แต่ได้มันขาวข้างหนึ่ง
อืม
มัน มันเห็นคนมันกำลัง ถอดเสื้อแล้วก็ถอดกางเกงมันปล่อยหาแม่ ไว้ ไว้ให้จับคนไง
เหรออืมอันตรายนะเนี่ย คนบ้าเนี่ย
อันอันตรายมาก
อืม
แต่เคยผ่าน ตอนหนูอยู่ในป่าใช่ไหมหนูเคยผ่านบักหน้าดำไปแล้ว
เหรอ
แม่หนูก็เลยพาหนูวิ่งหนีมันกำลังวิ่งตาม
เหรอมันไล่วิ่งไล่ อืม
แล้วหนูก็วิ่งไม่ทัน
อืมแล้วเป็นไรไหม
ไม่ได้เป็นอะไรหนูก็ขึ้นหลังพ่อหนูนะ
อืม
แกงเที่ยง
อืม
แกงเที่ยง
งามงามยังไม่ไล่
จ้ะ
ยังไม่ไล่พี่น้อง
ลืมกินข้าว
ยังไม่ไล่แกงเที่ยงค่ะ
ต้มไว้ แกงเที่ยงแซ่บๆกินหลายคน
อืม ไม่โอ้ยงามๆเลยเนี่ย
แม่หนู
จ้า
แม่เคยเห็นไหมบักหน้าดำมันอยู่อ่างสี่อะ
เออมันไม่มาอยู่แล้วลูกมันไปแล้ว
มันอยู่ ตอนวัน